สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกก็จะมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า ผมกำลังจะคัดเอาเรื่องตำนานหรือคำว่าเล่าขานต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ผมมีสารคดีเหล่านี้มากมายเป็นร้อยๆเรื่อง แต่ละเรื่องนั้นก็คงจะได้เกิดประโยชน์บ้างคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ผมได้ไปเที่ยวไปศึกษาไปหาความรู้มาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมจะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ในครั้งหนึ่ง ผมเนี่ยได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการไปเปิดตลาดที่สิบสองปันนา ในช่วงนั้นสมัยนั้นผมเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท โดยมีผู้ว่าการจังหวัดคนดีคนดังคือท่านวิชัยศรีขวัญ ผมกับท่านได้นำคณะไปที่สิบสองปันนา ได้ไปเปิดตลาดการค้ากันที่นั่น ฉะนั้นผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่องนี้ยาวเลยนะครับหลายขั้นหลายตอนมีหลายเรื่องราวที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันฉะนั้นติดตามไปเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกจะขออนุญาตท่านผู้ชมย้อนยุคกลับไปถึงตำนาน ตำนานที่ผ่านมานั้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก กับผมภูมิพันธ์จันมากับคณะทีมงาน โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคือท่านวิชัยศรีขวัญในยุคนั้น ผมเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่นั่น ที่จังหวัดชัยนาทก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสได้พูดได้คุย กับฝ่ายบริหารของจังหวัด เพื่อจะไปเปิดการค้าการขาย กับประเทศจีน ซึ่งเบื้องต้นเราไปที่สิบสองปันนา ท่านผู้ชมครับ วันนั้นเป็นวันวันหนึ่งที่ผมจำได้ว่าการที่เราได้ไปครั้งนั้นทำให้เรานั้นเกิดมีความรู้สึกว่า เมืองไทย และก็ กับประเทศสาธารณประชาชนจีนนั้นไม่ไกลกันเลยเราเป็นพี่น้องกันนี่ท่านผู้ว่าการจังหวัดชัยนาทท่านวิชัยศรีขวัญ และคนที่มาต้อนรับ คนนี้ก็ความสำคัญที่สุดคือท่านเต่าซินหัว ท่านเต่าซินหัวนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นผู้บริหารของสิบสองปันนาเก่าแล้วก็ตอนหลังนี่กลับมาเป็น นายกสมาคม ส่งเสริม การค้าการขายระหว่าง สิบสองปันนากับประเทศไทย ท่านได้ทำอะไรอีกมากมายผมได้ เข้าไปใกล้ชิดเงินนี้อาจารย์ชวลิตจันทร์ชีกุลครับผู้บรรยายและก็เป็นล่ามให้เรา ก็ได้แนะนำคือคุณหมอเก๋อซูเซินคนนี้แหละครับ คุณหมอเก๋อซูเซินคนนี้เป็นชาวคุนหมิง ท่านได้ให้เกียรติมาต้อนรับเรา ก็นับว่าได้รับเกียรติอย่างมากท่านผู้ว่าเราก็บอกว่าดีใจหลายๆท่านที่ให้เกียรติกับคณะพวกเราได้ไปเยี่ยมคุณฉลอมสงล่าครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทในยุคนั้นสมัยนั้น ผมกับท่านได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสกับพี่น้องชาวสิบสองปันนานี่แหละครับท่านเตาสินหัว ผู้ที่ ได้มีโอกาสต้อนรับทำให้พวกเรานั้นปลาบปลื้ม กับการต้อนรับของชาวไตลื้อ สิบสองปันนาเนี่ยเป็นชาวเขาเรียกว่าไตลื้อหรือไทยลื้อ พูดภาษาไทยได้นะครับสำเนียงต่างๆออกไปทางภาคเหนือ ก็นั่นแหละครับ ท่านเตาสินหัวนี่ท่าน มีนามอยู่ในประเทศไทยชื่อว่าท้าวสุวรรณวงศ์ ท้าวสุวรรณวงศ์นี่ก็เป็นชื่อของคนไทยที่รู้จักกันที่จังหวัดเชียงราย ท่านเป็นนัก ประชาสัมพันธ์เรียกนักทูตแล้วก็ทำให้ในยุคสมัยนั้นนะครับ เรียกว่าลบกันนี่อดีตผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะนี่ครับท่านอีกท่านหนึ่งมาด้วยกันวันนั้นได้ก็มีโอกาสเข้าพบก็ได้คุยกัน ผมหน้าที่ประสานงานให้กับทางฝ่ายทุกฝ่ายระหว่างสิบสองปันนากับประเทศไทยและจังหวัดชัยนาทครับ ท่านหมอเก๋อซูเซินครับคนนั้นแหละครับนั่นลูกสะใภ้ที่นั่งด้านซ้ายมือนะครับเป็นลูกสะใภ้ของท่าน คุณหมอเก๋อซูเซินนี่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลโรคไต ใหญ่ที่สุดในคุนหมิงครับ เรื่องไตนี่ต้องยอมให้ท่านเพราะท่านเป็นผู้เดียวหรือคนเดียวที่สามารถจะเอาไตที่มีคุณภาพมาเปลี่ยนถ่ายได้ นับว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสกับคนที่มีความสามารถมีความรู้แล้วเราก็เป็นพันธมิตรกัน ท่านผู้ชมครับ รายการตำนานทันโลกนั้นก็จะได้เล่าให้ฟังว่าเรามีอะไรที่น่าสนใจ พื้นที่ของจังหวัดสิบสองปันนาหรือว่ามณฑล ของยูนานเนี่ย สิบสองปันนาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลยูนาน วันนั้นคณะพวกเราได้ไปกันโดยเฉพาะท่านนายก องค์การส่วนจังหวัดชัยนาทท่านอนุสรณ์นาคาสาย ซึ่งยุคนั้นก็ได้เป็นนายกก็ได้มาทำหน้าที่ช่วยประสานงานหลายๆด้าน นับว่าวันนั้นเรามีความรู้สึกดีนี่เป็นลูกชายของท่านเตาซินถัวครับคนนี้แหละครับ เป็น บุคคลอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการที่ก็เรียกว่าทำหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับนี่ลูกชายท่านเตาสินหัว ท่านเตาสินหัวได้มีโอกาสมาถ่ายภาพร่วมกันพวกเราก็ได้มีโอกาสทำหน้าที่ประสานงานระหว่างไทย กับประเทศจีนหรือสิบสองปันนา ท่านผู้ชมครับสิบสองปันนาเนี่ยนะฮะมีเนื้อที่การปกครองประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ประชากรมาถึงตอนนี้ก็น่าประมาณสัก หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆประมาณนั้นครับ สิบสองปันนาเนี่ยทำไมต้องเรียกสิบสองปันนา เพราะสิบสองปันนาเขาบอกว่า มีเมืองอยู่สิบสองเมือง ในสิบสองเมืองก็ประกอบไปด้วยตามตำบลต่างๆนะตำบลหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับอำเภอเรานะครับท่านผู้ชมครับใหญ่มาก แล้วก็พื้นที่ก็อยู่ในป่าในเขา ที่ลาดชันมีน้ำ โดยเฉพาะสายน้ำเนี่ยฮะมาจากทิเบต เขาเรียกสายน้ำนี้ลำน้ำนี้เขาเรียกว่า ล้านช้าง แม่น้ำล้านช้างซึ่งซึ่งทำให้เราได้มีน้ำมาถึงแม่โขงเรานี่แหละครับแม่น้ำล้านช้างเนี่ยยาวมากประมาณสัก สี่พัน กิโลเมตรได้ จาก หน่วยน้ำล้านช้างจากทิเบตนะฮะมาถึงปากอ่าวของประเทศไทยเลยซึ่งผ่านตั้งแต่พม่าลาวเขมรนะฮะไปถึงปากอ่าวของไทยเนี่ยก็ประมาณสัก สี่พัน กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟัง หลังจากนั้นคณะพวกเราก็ได้ต้อนรับขับสู้จากท่านเต้าซินหัวพาคณะพวกเราไปพัก โรงแรมที่สิบสองปันนา วันนั้น เราก็มีโอกาสได้ทานอาหารซึ่งกันและกันแล้วก็ เยี่ยมชมอะไรต่างๆ แต่วันต่อมาเนี่ยเราจะไปเปิดงานกัน การเปิดงานนี่สิบสองปันนานั้นครั้งนั้นเป็นการเปิดงานเพื่อจะ นำสินค้าระหว่างของไทยเนี่ย เข้าไป จำหน่ายขายสินค้าที่สิบสองปันนา ท่านเตาซินหัวยินดีที่จะหาวิธีการจะผ่อนหรือจะผ่องถ่ายสินค้าจากไทยไปสู่ประเทศจีน ผม ได้มีโอกาสได้สัมผัสและได้พูดคุยกับท่านเตาซินหัว แล้วก็มีการวางแผนว่าพรุ่งนี้เราจะต้องทำยังไงกันบ้าง จะต้องไปที่งานเพื่อจะไป เอาสินค้าของเราไปแสดงที่นั่น ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ